เชิญครับ ได้ไหมเอ่ยได้ โอเคครับ โอเคได้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้อยู่ที่แผนกอาหารสดนะครับ ยังโอ้โห เสื้อขาว <laughs> เสื้อขาวเดี๋ยวต้องอยู่ห่างๆผู้คนก่อน ช่วงนี้กลัวละอองอะไรต่างๆนานามากมาย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ เข้าแล้ว เข้ามาเลยครับที่แผนกอาหารสดนะครับช่วงนี้ น้ำตาลทรายโอเคน้ำตาลทรายเนาะ อันนั้นครึ่งกิโลข้างบนครึ่งกิโล13 บาท น้ำตาลทรายโอเคน้ำตาลทราย อันนั้นครึ่งกิโลข้างบนครึ่งกิโล13 บาท ครับวันนี้วันที่1 เมษายนนะครับคุณลูกค้า เยอะนิดหนึ่งด้วยบัตรประชารัฐนะฮะคุณลูกค้าที่จับจ่ายใช้สอยด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะเรียกบัตรประชารัฐก็ไม่ถูกนะต้องเรียกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ต้องปิดแมสก่อนคุณลูกค้าเพราะว่าตรงนี้จุดนี้คุณลูกค้าเยอะนะฮะคุณลูกค้าที่อยู่ทั้งบ้านก็ชมบรรยากาศของแผนกอาหารสดเป็นไปในตัวด้วยนะครับ พอปิดแมสตัวเราจะไม่ค่อยขาวเลยเห็นไหมคุณลูกค้าลองดูนะถ้าผมเปิดแมสปุ๊บเห็นไหม มันเหมือนกับตัวปรับออร่าใบหน้าอัตโนมัติเลย เอาลองปิดแมสดูก็ได้อะเห็นไหมเห็นไหมนี่ จะเป็นประมาณนี้จริงๆงั้นไม่ต้องเห็นหน้าผมดีกว่าเดี๋ยวผมให้ดู ผลไม้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผลไม้เสร็จตามด้วยวันนี้เนื้อหมูราคาเท่าไหร่อ๋อเนื้อหมูใช่ไหมฮะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเนื้อหมูราคาเท่าไหร่ เนื้อหมู ร้อยเท่าไหร่นะ145อ๋อ คุณลูกค้าอยากดูเนื้อหมูผมให้ดูก่อนเลย นี่นะฮะเนื้อหมู หมูติดมัน ทำไมต้องเรียกหมูติดมัน ทีนี้กล้องผ่านสบายแล้ว เอาราคาเนื้อหมูวันนี้เลยนะครับคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านที่สอบถามมานะครับ100เท่าไหร่นะ 130 หมูติดมัน130 บาทอ๋อนี่ไงคุณลูกค้า นะครับที่เราเห็นครั้งแรกนะครับอ๋อ เนื้อหมูราคาประมาณนี้วันนี้นะฮะวันนี้ราคาณวันนี้ ช่วงต้นเดือนคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับมี เนื้ออกไก่95ปีกบนไก่85โครงไก่32น่องไก่ติดสะโพก75เนื้อหมูแดง145 บาทนะครับหมู3ชั้น185 บาท ประมาณนี้คุณลูกค้านะครับที่อยู่ทางบ้านนะฮะสำหรับบัตรการแห่งรัฐที่เพิ่งรูดมาก็เรียนเชิญเลยนะครับที่แผนกอาหารสดสามารถจับจ่ายใช้สอยได้นะครับคุณลูกค้าจะเลือกซื้อเลือกหาติดต่อพนักงานที่แผนกอาหารสดกันได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นอาหารเนื้อหมูหรือเนื้อปลาอาหารทะเลก็มีคุณลูกค้าเห็นไหม เอ๊ะว่าให้ดูผลไม้ก่อนทำไมกลายเป็นอาหารทะเลไปก่อน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณลูกค้าดูตามภาพเลยเอาอาหารทะเลก่อนก็ได้ไม่เป็นไรอุปลาตะเพียนกิโลกรัมละ75 บาทคุณลูกค้าอยู่ที่แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter นะครับปลานิลกิโลกรัมละ80 บาทปลาสบะตัวละใช่ไหมปลาสบะนี่ขายเป็นตัวเนาะตัวละ39 บาทโอ้โห ปลาทับทิมตัวละ145 บาทคุณลูกค้าปลาจีนกิโลกรัมละ50 บาทโอ้โหแล้วปลาสวายกิโลกรัมละ55 บาทแม่เจ้าทำไมใหญ่จังเลยอ่ะ กินไงหมดอ่ะ <laughs> ทั้งหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน ยังไงก็พามาดูอาหารทะเลแล้วคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับกุ้งขาวเนี่ยกุ้งขาวก็มีจำหน่ายปลาหมึก โอ้ เอาแล้วขาไก่ยำนี่อาหารทะเลตรงไหนเนี่ย <laughs> วันนี้เขาก็มาเจ็บแจมด้วยคุณลูกค้าก็แล้วแต่ปล่อยก็เถอะปล่อยก็เถอะคอหมึกก็กิโลกรัมละ99 บาทนะครับก็เรียนเชิญเลยที่แผนกอาหารสดนี่คือบรรยากาศที่แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter นะครับกับสินค้าใหม่สดทุกวันสโลแกนของอาหารสดนะฮะใหม่สดทุกวันนะฮะวันนี้คุณลูกค้าก็มากันเยอะแยะมากมายก็ให้คุณลูกค้าทุกท่านเนาะรักษาสุขภาพนะครับเนาะนะสวมหน้ากากอนามัยนะครับใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้เจสันเรียบร้อยสวัสดีครับท่านจ่อยที่เคารพอย่างสูงนะครับผมถ่ายทอดสดผมก็เห็นท่านเดินผ่านนี่แหละ <laughs> วันนี้มันหยุดพักผ่อนสบายๆไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะครับอ่ะมาดูปลานี้บ้างกิโลกรัมละ15 บาทคุณลูกค้าแล้วก็มี ที่อยู่ในตู้แช่แข็งก็มีคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับนะก็มีทุกอย่างอาหารสดทุกอย่างนะ ผักขะแยงมีไหมอะไรคือผักขะแยงเนี่ย อันนั้นผักขะแยงจ้ะผักขะแยงเรามีไหมผักขะแยง อ๋อวันนี้ยังไม่มาส่งใช่ไหม อย่าถามผมเนอะผมไม่รู้จักผักขะแยง <laughs> ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ ผักขะแยงภาษาไทยเขาเรียกนั้นผักอะไรนะ เหรอไม่ใช่ไหมนะ โอ้ คุณลูกค้าจะถามผมเลยผมก็ ผมเด็กบ้านนอกนะแต่ว่าไม่ค่อยรู้จักนะผักขยง <laughs> เหมือนเพลงของสิริพรอำไพพงษ์เลยคุณลูกค้าเห็นไหมหอมผักขยง <laughs> โอ้นี่ไงคุณลูกค้าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ผักขยง10 บาท10 บาทดิโอ้เจอแล้วเจอแล้วโอ้ดีใจเหมือนได้ทองเลยเฮ้ย <laughs> เจอแล้วเจอแล้ว10 บาท10 บาทนี่ผักขยงนี่นะคุณลูกค้าเรียนเชิญเรียนเชิญเรียนเชิญโอ้หอมผักขยงก็บอกถุงละ10 บาทนะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยแล้วก็มีใบโหระพาก็มีทุกอย่าง5 บาทเอง5 บาทเองใบโหระพาโอ้ย นี่คือ อาหารสดเราก็จะขายอาหารแบบบ้านๆนะฮะ ใบกะเพรา5 บาทใบกะเพราถุงละ5 บาทคุณลูกค้าขายอาหารแบบบ้านๆบ้านๆแบบผลไม้ผักผลไม้แบบบ้านๆก็เรียนเชิญเลยที่แผนกอาหารสดตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ นี่อันนี้บ้านๆจริงคุณลูกค้าเห็นไหมเนี่ย ดอกแคก็มีนะอะไรที่แบบ อันนั้นหน่อยผมไม่ดอกผมดอกแคดอกสลิดอะไรอย่างเงี้ยโอ้ นี่ดอกแค5 บาท สายบัว คุณลูกค้ามีสายบัวขายด้วย ผมเชื่อกันแล้วอาหารสดผมอะ <laughs> คือห้างท้องถิ่นไทยคนไทยทำเองจริงๆนะเรามีอาหารแบบบ้านๆถั่วพูอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่ ร้านอื่นเขาไม่ขายเราขายหมดเลยถั่วพูมีชุดแกงป่าด้วยคุณลูกค้าเห็นไหม ชุดแกงป่าชุดอะไรอย่างเงี้ยคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้นะครับ ข้าวสารราคาถูกอ๋อมีอยู่หน้าอาหารสดคุณลูกค้าแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ชุดผักรวมอันนี้เอาไว้แกงชุดต้มจืดนะฮะนี่อันนี้ชุดเล็กชุดเล็กชุดผักชาย โอ้โห โอ้โห ผักบุ้ง ผักบุ้งโอ้ต้นหอมโอ้ม นี่ อันนี้คุณลูกค้าอันนี้คุณลูกค้านี่หัวปลีนี่หัวปลี หน่อไม้เห็นไหม มีที่ไหนเขาขายหน่อไม้เป็นต้นอย่างเงี้ยเลยคุณลูกค้ามีที่นี่ที่เดียวเห็นไหมเนี่ยโอ้โห อะไรที่ชาวบ้านเขามีขายตามตลาดนัดเราก็มีขายตรงนี้นะครับใบกะเพรานี่ใบกะเพราก็มีเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าเราขายกันทั้งนั้นเลยเนี่ยสะระแหน่คุณลูกค้าเห็นไหมเห็นไหม สะระแหน่สะระแหน่มีขายด้วยมีขายด้วย โอ้โหแม่เจ้าคือผมไม่ได้มาไลฟ์สด ของแผนกอาหารสดรู้สึกจะเกือบ2 เดือนมั้ง2 เดือนนะประมาณนั้นก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาเอาอะไรมาขายเบื้องก็เลยแบบโอ้โห อะไรที่เขาไม่เคยมีขายก็มีมาขายคุณลูกค้าอะไรที่แบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็มีขายเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับที่แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter นะครับทีนี้ก็ดูผลไม้ของแผนกอาหารสดกันบ้างนะครับก็มีแอปเปิลสาลี่ต่างๆนะฮะมีเผือกนี่เผือกนี่คือผลไม้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อเหรอ 45 บาทอ๋อข้าวสารเดี๋ยวนะคุณลูกค้าเจอนี่ข้าวสารอยู่ตรงนี้ นี่ข้าวสารนี่ข้าวสารนี่เห็นไหมเนี่ยนี่99 บาทนะครับข้าวสารตราสิงโต5 ดาวนี่ ถุงละ5กิโลกรัมคุณลูกค้านะครับข้าวหอมนุ่มมีคุณภาพปลอดเคมี ปกติขาย120บาทคุณลูกค้าช่วงนี้เราลดราคาช่วงต้นเดือนให้คุณลูกค้าที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือคุณลูกค้าที่จับจ่ายใช้สอยด้วยเงินสดก็ได้ สินค้าที่ลดค่าครองชีพไปจับจ่ายใช้สอยไปรับประทานกันนะครับ99บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้า99บาทนะฮะ99บาท เนี่ยนะครับเชิญครับอ๋อเอาตะกร้าป่ะครับผม อ๋อเพิ่นหอบได้เสยบาทนี่โอ้เพิ่นเก่งเนาะนะโอเคนะครับข้าวหอมนุ่มนะฮะก็ ถุงละ99บาทถุงหนึ่งก็มี5กิโลกรัมนะครับ99บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับที่แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter มะม่วง สละสุมารีมะม่วงนี่ มะม่วงเขียวเสวยกิโลกรัมละ55บาทคุณลูกค้า นะครับส้มจีนส้มสายน้ำผึ้งมะม่วงเหลืองสุกกิโลกรัมละ35บาทโอ้โห ข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ ไม่อยากเชื่อเลยข้าวเหนียวมะม่วง ส้มเช้งนะฮะส้มเขียวหวานมีเป็นเบอร์ต่างๆคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้นะครับกับการลดราคาพิเศษที่แผนกอาหารสดวันนี้เรามา ชมแผนกเอ้าแก้วขมิ้น นี่มะม่วงแก้วขมิ้น เปรี้ยวไหมเนาะนี่มะม่วงหน้าตาเหมือนจะเปรี้ยวนะ ความรู้สึกผมความรู้สึกว่าเหมือนจะเปรี้ยวนะแล้วก็แก้วมังกรกิโลกรัมละ65บาทคุณลูกค้ามะม่วง มะม่วงและมะม่วงโอ้โห ส้มเขียวหวานส้มโอแก้วมังกร แตงไทย กิโลกรัมละ20บาทแตงไทยนะครับ มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ40บาทโอ้กินไก่เนาะมะละกอฮอลแลนด์ว่าสันวะ <laughs> สับปะรดน้ำผึ้งกิโลกรัมละ35บาทสับปะรดโอ้โห นี่ โอ้ยสุดยอดเลยหวานหวานน่าจะหวานคุณลูกค้านะครับแล้วก็แตงนะฮะ15บาทลูกละ15บาทก็มี25บาทก็มีแล้วแต่ ความเป็นลูกเล็กลูกใหญ่คุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับในฝั่งนี้นะครับไข่วันนี้ไข่เสนอราคาที่แผงละ99บาทใช่ไหมพี่ดม เนาะ อ๋อไข่ซีเรียม30ฟองนะฮะวันนี้ราคาอยู่ที่99บาทคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับ ตรงนี้เหลือปริมาณไม่เยอะเท่าไหร่มากนี่ แต่มีเพียงพอให้คุณลูกค้าได้จับจ่ายใช้สอยอยู่นะครับที่แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter นะครับไข่วันนี้เสนอราคาที่แผงละ99บาทแผง1 30ฟองถ้าเป็นไข่ไก่เบนตาโกรเบอร์3เบนตาโกรเบอร์3จะประมาณนี้คุณลูกค้านี่เบนตาโกรเบอร์3 120บาท เบนตาโกรเบอร์3 120บาทไข่ไก่ที่ขาย99บาทไข่ไก่ซีเรียมเบอร์4นะเบอร์4เบอร์4นะฮะเบอร์4 99บาทคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับที่แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter กับรายการวันนี้รายการลดราคาพิเศษวันที่1เมษายน2565อันนี้อาหารเที่ยงคุณลูกค้า โอ้ ข้าวเหนียว 10 บาทโอ้ไรเบอรี่ด้วยคุณลูกค้า เอ้า เฮ้ย ไม่ต้องกินกลับเลยคุณลูกค้าเอาแค่ข้าวเหนียวก็โอเคแล้วเนี่ยขนมจีนน้ำยานี่มีหมดเลยนะฮะซึ่งขนมจีนก็มีไก่ทงไก่ทอดโอ้โห ว้าหิวข้าวแล้วอ่ะ <laughs> อ้าว คุณลูกค้าหิวข้าวแล้วอ่ะชาเลเจอร์สวัสดีครับสวัสดีครับ How are you today? Buriram province โอ้ it's raining raining โอ้น้ำท่วมแล้วตอนนี้ฝนตกฝนตก <laughs> แม่พูดภาษาอังกฤษซะด้วยเรา <laughs> สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับอ่ะคุณลูกค้าผมหิวแล้วฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะปิดกล้องแล้ว <laughs> จะไปทานข้าวจะไปทานข้าว เดี๋ยวนี้อันนี้อาหารเที่ยงที่แผนกอาหารสดนะครับก็เรียนเชิญกันได้คุณลูกค้าที่มาจับจ่ายใช้สอยที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับ ก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับน้ำตาลตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ น้ำตาลเดี๋ยวผมดูน้ำตาลให้อ๋อ23 บาทกับ20 บาทคุณลูกค้าน้ำตาลทรายขาว ช่วงนี้จัดรายการที่20 บาทนี่20 บาททรายขาวแพ็คสำเร็จ20 บาทส่วนน้ำตาลทรายสีทองบรรจุเสร็จ23 บาทคุณลูกค้าถ้าครึ่งกิโลเนี่ย13 บาท ครึ่งกิโล13 บาทคุณลูกค้า นั่น นี่แบบนี้นะฮะแบบนี้นะครับนะ23 บาทอ๋อราคาตรงนี้สอบถามกันได้เลยคุณลูกค้าเรามีให้คุณลูกค้าได้สอบถามเพราะว่าอยู่บริเวณนี้พอดีเลยนะครับอยู่แผนกอาหารสดคาบเกี่ยวไปที่แผนกซุปเปอร์นะครับสินค้าที่แผนกอาหารสดก็มีมากมายหลายๆอย่างให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับโอ้ข้าวสาร 99 บาทนะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้นะจ๊ะข้าวสารช่วงนี้ลดราคาพิเศษจาก120 บาทลดเหลือ 99 บาทอ่ะดูผลไม้กันต่อนะครับแอปเปิ้ล ตรงนี้นะฮะตรงนี้โอ้เข่งก็สวยเนาะ <laughs> ไม่ได้ชมนะชมเข่งเขาชมเข่งเหรอ <laughs> ผมนี่ก็ได้ ช่วงนี้ช่วงเที่ยงนะช่วงเที่ยงก็จะมีคุณลูกค้ามาจับจ่ายใช้สอยมาเลือกซื้อเลือกหากันเยอะก็เรียนเชิญกันได้หิวข้าวแล้วก็เรียนเชิญกันตรงนี้บริเวณนี้นะครับกระเทียมใช่ไหมกระเทียม เห็นแวบๆนี่ไงคุณลูกค้ากระเทียมอยู่นี่ กระเทียมก็หอมแดงกระเทียมนี่80 บาทขายยังไงโอ้กระเทียมแกะขีดละ8 บาท แล้วก็กระเทียมหัวอันนี้กิโลกรัมอันนี้กิโลกรัมนี่ขายเป็นกิโลกรัมอันนี้ขายเป็นขีดนะฮะ8 บาทนะครับหอมแดงกิโลกรัมละ45 บาทมะนาวลูกละ5 บาทคุณลูกค้าโอ้ช่วงนี้มะนาวแพงคุณลูกค้าเอ้ยซื้อแถวบ้านนะ8 บาทแล้วตอนนี้นะ อันนี้ขาย5 บาทมะนาวนะจ๊ะแล้วก็มันฝรั่งหอมแขกคุณลูกค้าเรามีจำหน่ายให้คุณลูกค้าเยอะแยะมากมายหลายๆชนิดเลยก็เรียนเชิญกันได้เลยที่แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter นะครับ นี่บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้บรรยากาศเห็นแม่ค้าเคียงหมูไหมคุณลูกค้าเห็นนั่นเนี่ยเห็นไหมหุ่นเหมือนกันนะคุณลูกค้าเราก็ประมาณนี้จริงๆนะแม่ค้าเคียงหมู <laughs> ความสุขความสุขความสุขจริงๆสอบถามกันได้เลยนะครับที่แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter กับวันนี้วันที่1นะครับวันที่1วันแห่งหลายๆคนก็ดีใจอะเนาะบ่าย 3:30 นะคะ คุณลูกค้าออเดอร์มาเยอะอยู่นะครับนะ พอดีเรา Live สดไปด้วยแล้วก็จะมีข้อความขึ้นตรงมุมบน Live สดว่าคุณลูกค้าสั่ง Delivery หลายๆท่านนะฮะน้ำดื่ม20 แพ็คบ้าง หมู2 กิโลอะไรต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวให้น้องแอดมินจะเป็นคนจัดให้นะฮะน้อง Delivery นะครับ ของครบแล้วใช่ไหมคะ อ๋อเหรอเดี๋ยวจะไปดูข้อมูลที่คุณลูกค้า inbox มาอีกที่หนึ่งนะครับก็สอบถามกันได้กับแผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter สามารถ Delivery ได้คุณลูกค้าภายใน ซื้อ 500 บาทขึ้นไปส่งฟรีภายใน 15 กิโลเมตรนะอาหารสดนี่สั่งได้เลย Delivery ได้ไม่มีปัญหาทั้งผลไม้ทั้งอาหารที่เป็นจำพวกเนื้อพวกปลาไข่ไก่อะไรได้หมดเลยนะครับแล้วก็ซื้อครบ 1,500 บาทขึ้นไปนะส่งฟรีภายในไม่เกิน 25 กิโลเมตร 25 กิโลเมตรนี่ก็โอ้โหบ้านผมอยู่หนองใหญ่เนาะเนี่ยคนหนองใหญ่คนหนองใหญ่ หนองใหญ่ 20 กิโลโอ้ ประมาณบ้านเตลิดบ้านบุลาวเกือบถึง2ห้องอ่ะทางนู้นอ่ะถ้าเส้นนางรองนะครับถ้าเส้นฝั่งอื่นไม่รู้อ่ะ <laughs> ห้วยลาดส่งนะห้วยลาดกี่กิโลใครรู้ไหมห้วยลาดกี่กิโล ห้วยลาด ส่งอยู่คุณลูกค้าห้วยลาดประมาณ9หรือ10 กิโลนี่แหละส่งอยู่ถ้าซื้อครบ500 บาทขึ้นไปส่งห้วยลาดส่งได้จะส่งได้ ห้วยลาดส่งเอาช่างด้วยจ้าช่างด้วย นั่นนะก็เรียนเชิญนะฮะสำหรับห้าง Taweekit Supercenter ตรงนี้ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยแล้วก็ยินดีต้อนรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านด้วยแผนกอาหารสดสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจับจ่ายใช้สอยได้ทั้งหมดเลยช่วงนี้เราจัดรายการลดร้อนแรง แต่ร้อนยังไงไม่รู้นะข้างนอกฝนตกกว่าวันนี้เอ้าฝนตกจริง ห้างผมฝนตกเขาบอกว่ามีพายุเข้าประมาณสัก 2-3 วันคุณลูกค้าที่อยู่ทั้งบ้าน1นอกจากจะเรื่องโควิดแล้ว2เรื่องฝนนะครับก็ระมัดระวังตัวให้ดีเนาะบางที เจอฝนเจออะไรก็ทำให้ร่างกายเรารับสภาพไม่ได้ ตรวจเจอ2ขีดยากอีกง่ายหรอกนะไม่ <laughs> ก็รักษาสุขภาพกันทุกท่านด้วยนะครับทั้งบรรยากาศของฝนทั้งบรรยากาศของโควิดนะครับแต่ยังไงก็สู้กันต่อไปทุกท่านเลยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับมีปัญหาอะไร inbox มาเห็นไหม inbox มาสอบถามกันได้ อยากจะสั่งตัวไหนอะไรยังไงให้ไปส่งถึงที่ก็ได้เพราะว่าน้องๆที่ไปส่ง Delivery เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ป้องกันอยู่ในแต่ละหมู่บ้านคือบางหมู่บ้านเขากักตัวไงบางบ้านเขากักตัวแล้วก็เขาสั่งของ Delivery ของเราเราก็มีชุดไปส่งของให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องออกมารับก็ได้คือจะวางไว้หน้าบ้านท่านก็เช็คสินค้าตามใบเสร็จตามบิลที่เขาให้ไปโอเคครบนะครับ Delivery สามารถสั่งได้500 บาทส่งฟรีภายใน 15 กิโลเมตร 1,500 บาทส่งฟรีภายใน 25 กิโลเมตรนะครับเนี่ยจำได้แม่นเพราะว่าพูดบ่อยแล้วก็น้องๆเขาก็จะ Delivery กันบ่อยเหลือเกินช่วงหลังเนี่ยช่วงหลังยิ่งฝนตกอย่างนี้ด้วยโอ้โห สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้อ่ะช่วงต่อไปจะไปเจออะไรนั้นเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามีรายการที่จะจัดรายการผ้าขนหนูอยู่ที่ สินค้าส่งออกเดี๋ยวตอนบ่ายๆผมพาไปดูผ้าขนหนูที่สินค้าส่งออกนะครับเฉพาะผ้าขนหนูอย่างเดียวเลยเพราะว่าสินค้าส่งออกเนี่ยบริเวณพื้นที่จัดงานเขากว้างแล้วก็ใหญ่มากๆใหญ่จริงๆแล้วเวลาเราไลฟ์สดที่หนึ่งก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตกางเกงขาสั้นขายาวกางเกงยีน กางเกงสแล็กชุดแสกกางเกงกีฬากางเกง โอ้เสื้อฮาวาย เกงมวยอะไรประมาณนี้มีเยอะแยะมากมายฉะนั้นเราพาไปดูเป็นจุดๆแล้วก็เป็นช่วงๆดีกว่าตอนบ่ายจะไปเจอกับ ผ้าขนหนู เกรดโรงแรมผ้าขนหนูเกรดธรรมดาผ้าขนหนูเริ่มต้นที่ราคา5 บาท 10 บาทเป็นต้นไปนะครับคุณลูกค้าลองดูแล้วกันว่าทำไมผ้าขนหนูราคาถูกจังเพราะเป็นสินค้าจากโรงงานมาจัดรายการที่นี่ Export Outlet Summer Sale ผมเกือบจำไม่ได้แล้ว <laughs> Export Outlet Summer Sale 2022 นะฮะหมดรายการวันที่ 8 เมษายนวันนี้วันที่ 1 แล้วก็ยังมีเวลาช่วงเวลาให้คุณลูกค้ามาจับจ่ายใช้สอยในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้วันเสาร์อาทิตย์นี้คุณลูกค้าอย่าลืมนะครับก็ช่วงนาทีทองของแม็กยีนนาทีทองของมาเวลเครื่องหนังมาเวลก็จะมีช่วงนาทีทองให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันอยู่นะครับมาเวลจัดรายการถึงวันที่ 8 เมษายนเหมือนกันนะครับเหมือนจะเลื่อนรายการอย่างมากก็วันที่ 10 แหละส่วนแม็กเนี่ยแม็กยีน ราคาเดียวทั้งหมดเลยคุณลูกค้าแม็กยีนเนี่ยกางเกง ทุกไซส์ทุกสีทุกรุ่นทุกแบบของแม็กยีน695 บาท695 บาทราคาเดียวนะฮะกางเกงยีนของแม็กช่วงนี้จัดรายการที่โปรโมชั่น1ห้าง Taweekit Supercenter คุณลูกค้าก็เรียนเชิญได้เลยเสาร์อาทิตย์นี้มาเจอกันที่นี่หรือตอนบ่ายของวันศุกร์วันนี้นะหลังจากที่ถูกหวยแล้ว <laughs> ถูกหวยกินถูกหวยจริงๆก็มาได้เลยที่ห้าง Taweekit Supercenter ได้เสาร์อาทิตย์นี้เขามีแผนนะ <laughs> มีแผนบางคนมีแผนจะไปเที่ยวต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ไม่ต้องไปก็ได้อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละยิ่งสงกรานต์เขาหยุดยาวด้วยสงกรานต์เนี่ยราชการเขาหยุด5 วันใช่ไหม 12 ถึง 15 16 17 ด้วย 18 ทำงานเอาโหประมาณนี้ก็ดูต้อนรับเทศกาลสงกรานต์อีกนะครับก็เรียนเชิญคุณลูกค้านะครับวันนี้กับการจัดรายการพิเศษในช่วงนี้ไลฟ์สดที่แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter สวัสดีครับรักษาสุขภาพกันทุกท่านด้วยนะครับ